เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันในแบบ Anime Last Stand นะครับ อุ้ย ตอนนี้ ตู้นี้ก็เป็นตู้ของโกโจนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ตัวอะไรมา ปึ๊บ ปึ๊บ ดูเหมือนจะเกลือนะครับ รอบนี้ มารอบที่สอง ปึ๊บ รอบนี้ก็เกลือนะครับ มารอบที่สาม อุ้ย โกโจออก ทุกคน โกโจมา ภายในสามครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการป้อนอาหารให้โกโจกันนะครับผม มาดูกันว่าโกโจจะเวลเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ป้อนอาหารโกโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลอยู่ที่ สามสิบ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวพลังกันดีกว่า มาครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวางฟาร์มตังก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกม ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการวางโกโจเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ skill ของโกโจนะครับ อัพขั้นที่หนึ่ง damage ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ โกโจเป็นไฮบริดนะครับ สามารถตีพื้นแล้วก็ตีแอร์ได้ด้วย โกโจสามารถวางได้แค่สองตัวนะครับ ขั้นที่สอง damage ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วขั้นที่สามก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ขั้นที่สี่ damage ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ขั้นที่ห้า damage ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนท่าแอนิเมชันด้วยนะครับ เวลาก็ cooldown นานขึ้นเป็น ห้า วินะครับ ขั้นที่หก damage ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ cooldown ก็จะเป็น สี่จุดห้า วินะครับ ขั้นที่เจ็ด cooldown ก็จะเป็นสี่วินะครับ damage ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเป็น สามหมื่น นะครับ ขั้นสุดท้าย damage อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ cooldown สามจุดเจ็ด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวโกโจในแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ